สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่างลักษณะหน้าตาที่แปลกแตกต่างจากกล้วยไม้ชนิดอื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นชนิดไหนครับ คือกล้วยไม้ที่ผมพูดถึงนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเอื้องโมกกุหลาบครับ ลักษณะโดยรวมของเอื้องโมกกุหลาบนะครับ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับต้นพญาไร้ใบที่เป็นต้นไม้นะครับ แต่ความแตกต่างของพญาไร้ใบกับเอื้องโมกกุหลาบนั้น จะแตกต่างกันตรงที่เอื้องโมกกุหลาบเขาจะมีรากอยู่ที่ลำต้นครับ แต่พญาไร้ใบจะไม่มีนะครับ แล้วเอื้องโมกกุหลาบ เขาสามารถขยายพันธุ์นะครับ ด้วยวิธีการตัดชำได้แต่ให้มีรากติดแบบนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่ผมถ่ายคลิปตัวนี้ลงนะครับ ยังไม่ใช่ช่วงฤดูที่เขาออกดอกนะครับ แต่ผมจะมีตัวอย่างดอกให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เอื้องโมกกุหลาบสามารถอยู่ได้ทั้งเกาะกิ่งไม้ และอยู่ในกระถางแบบนี้ครับ เอื้องโมกกุหลาบนะครับ ยังสามารถเจริญเติบโตได้ในทั้งที่ที่มีพื้นที่ชื้นแฉะนะครับ หรือว่าแห้งแล้ง นั่นหมายความว่าเอื้องโมกกุหลาบจะสามารถอยู่ได้ทั้งอากาศร้อน อากาศหนาว แล้วก็พื้นที่ที่มีฝนเยอะ เขาจะมีดอกออกปีละ1ครั้งนะครับ ในช่วงฤดูที่เขาออกดอกก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้เขาจะออกดอก ระยะการติดดอกเขาจะบานได้ 3 สัปดาห์ถึง 5 สัปดาห์เลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าอุณหภูมิในการเปลี่ยนแปลงในณเวลานั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางสวนเรามีปุ๋ยน้ำสูตรเร่งดอกมาจำหน่ายครับ เพื่อช่วยในการเร่งระยะการออกดอก ช่วยให้สีดอกสวย บานทนนาน ในราคาขวดละ 60 บาท สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube และแอปพลิเคชัน LINE